สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับเที่ยงได้ครับเด้อมาพบกับเที่ยงในวัน อังคารที่สี่นะครับ อังคารที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้มารีวิวเป็นคีย์บอร์ด Casio นะครับ เป็นอิเล็กโทน Casio CTK แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะมี pitch bend ครับนะครับ มี pitch bend มี modulation นะครับหกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับผม เป็นคีย์บอร์ด หกสิบเอ็ด คีย์มาตรฐานนะครับ เป็นระบบแผ่นดิสตัวนี้ลงจังหวะได้ทั้งหมด สิบ จังหวะครูเที่ยงลงมาให้เรียบร้อยนะครับ จังหวะบ่มีลบนะครับผมจังหวะไม่ต้องไปใส่ฐานเลี่ยงนะครับ รุ่นนี้บ่ต้องใส่ฐานเลี่ยงนะครับ นี่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนี่แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด สี่ แบงค์นะครับ จากแบงค์ที่ศูนย์นะครับ เนี่ยแบงค์เดี๋ยวนะครับ เนี่ยเริ่มจากแบงค์ที่ศูนย์นะครับ แบงค์ที่ศูนย์ แบงค์ที่หนึ่ง แบงค์ที่สอง แล้วก็แบงค์ที่สามนะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด สี่ แบงค์นะครับ แต่ว่าแต่ละแบงค์จะมี สี่ ปุ่ม registration ก็คือบันทึกได้สี่ สี่เสียงในในแบงค์หนึ่งนะครับ จะมากกว่ารุ่นอ่า ซี ที เอ่อ ซี ที เค สี่พัน หรือ สี่พัน สี่พันสี่ สี่พันสอง ใช่ครับ ตัวนั้นจะบันทึกได้ สี่ เสียง สี่ ปุ่ม A B C D แต่ว่าตัวนี้จะมี A B C D E นะครับ นะครับในคุณภาพเสียงนะครับอ่าเดี๋ยวทดสอบริมให้เบิ่งเนาะอ่าตัวนี้นะครับนี่ถ้าถ้าเป็นเฮาเฮาบ่เอาระบบคอร์ดเฮาบ่เอาระบบคอร์ดนี่เฮาสิเฮาสิเอาปิดตัวนี้นะครับเนี่ย sequencer เนี่ยเฮากดกดมันจะมีไฟมาครับเฮากดออกนะครับมันจะดังเดี๋ยวคุณยังทดสอบให้เบิ่งนะครับผมนะครับตัวนี้เสียบ sustain ได้นะครับ เสียบ sustain sustain ก็คือตัวตัวที่เขาใส่เหยียบเนี่ยนะครับสำหรับท่านใดที่ฝึกเปียโนก็สิต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือตัวที่ทำให้เสียงสั้นยาวถ้าว่าเหยียบนะครับถ้าเขาเท้าบ่เหยียบถ้าเขาเหยียบลงไปอ่านะครับเสียงก็สิมีความไพเราะมากขึ้นนะครับผมนี่ตัวนี้มีช่องเสียบนะครับ มี MIDI ด้วยนะครับผมมีมี MIDI อ่าเป็นรูกลมๆนะครับโซนนี้นะครับจะเป็นโซนควบคุมจังหวะนะครับ จะเป็นโซนควบคุมจังหวะ slow กลองเนี่ยสตาร์ทใน slow กลองอันนี้อันนี้ควบคุมความช้าเร็วนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับจังหวะครูเที่ยงแต่งไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้แบงค์ศูนย์นะครับ แบงค์ศูนย์สิเป็นโบเลโรนะครับแบงค์ศูนย์เป็นโบเลโรนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นจังหวะโบเลโรนะครับในแบงค์ที่ศูนย์นะครับ ที่นี่ตัวนี้คุณยังเอาไว้อ่าเป็น begin นะครับเนี่ยปุ่มที่ E เนี่ยสามารถเลือกเป็น begin ได้นะครับปุ่มเดียวครับ อ่าจังหวะ begin นะครับผมนี่เอามาแทรกไว้ได้นะครับต่อไปแบงค์ต่อไปแบงค์ที่หนึ่งครับ นี่จังหวะหมอลำครับจังหวะลูกทุ่งหมอลำ อ่านะครับตัวนี้สิมีตัวโยกเสียงนะครับผม ครับเสียงดีครับนะครับถ้าบอกว่าถ้าพูดถึงลำโพงของเขาเนี่ยคือลำโพงเขาเนี่ยเสียงดีเลยนะครับลำโพงประมาณ ห้านิ้วนะครับตัวนี้ลำโพงดังเบสกระหึ่มดีนะครับมีลำโพงเสียงแหลมด้วยนะครับแยกกันนะครับผมเสียงค่อนข้างที่กระหึ่มนะครับ ดังดีเลยนะครับสำหรับเอาไว้ซ้อมนะครับเอาไว้เล่นอยู่บ้านนะครับผู้สำหรับผู้ที่มักพลิกเบน นะครับสำหรับผู้ที่มักพลิกเบนนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ต่อไปแบงค์ที่สองนะครับเมื่อกี้อ่าแบงค์ที่แบงค์ที่สองจะเป็นจังหวะภูไทยนะครับ อันนี้คือเสียงแคนนะครับจำลองเสียงแคนนะครับ นี่คือจังหวะภูไทยนะครับปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นจังหวะรำวงไว้นี่นะครับจังหวะรำวงไว้นี่ นะครับผมนี่คือ ต่อไปครับแบงค์ต่อไปแบงค์ที่สามนะครับแบงค์สุดท้ายเป็นสามช่านะครับ อ่านะครับจังหวะสามช่านะครับเป็นไรท่านอยากฟังนะครับเด้อ แต่งเสียงไว้ให้ครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับผมจังหวะชาชาชาก็มีนะครับหมอลำสามช่าภูไทย บิกินลำวงนะครับที่เอาลงไว้คร่าวๆนะครับท่านก็สามารถเลือกใส่ได้หรือถ้าจะมาเลือกใช้ใหม่ก็มากด rhythm ตรงนี้นะครับ rhythm นะครับ จังหวะตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับสิบจังหวะ นะครับกดตรงนี้นะครับมันจะเป็นจังหวะที่ครูเทียงลงไว้นะครับจังหวะ ที่ลงเพิ่มเติมไว้นะครับบิกิน อ่าอันนี้ก็จะเป็นจังหวะ ลูกทุ่งนะครับลูกทุ่ง โบลิโล ชาชาชาภูไทย ลำวง เซิงชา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 นะครับตะลุง อันนี้เป็นลำซิ่ง อ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกกรุงลูกทุ่งนะครับโหลดลงซาซาเล่นได้นะครับ tempo อยู่ตรงนี้นะครับนี่บวกลบนี่ตรงนี้ นะครับช้าเร็วนะครับเลือกได้นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับเอาไว้ฝึกเล่นนี่คุ้มเลยนะครับแถมหนังสือโน้ตให้คือเก่านะครับ หกพันสามร้อย บาทนะครับเด้อ หกพันสามร้อย บาทท่านใดจดคลิป จดเบอร์โทรประทันนะครับเบิ้งเบิ้งใต้คลิปก็ได้นะครับครูเที่ยงขึ้นไว้ให้อยู่ครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ก็ยังอยู่นะครับ หกพันห้าร้อย บาท ซี ที เค สี่สี่ศูนย์ศูนย์ ก็ยังอยู่นะครับผมตัวนั้น หกพันเก้าร้อย บาทนะครับในเรท หกพัน นะครับเลือกเอาได้เลยครับสามตัวนี้นะครับในเรท หกพัน แล้วแต่ แล้วแต่เฮามักแบบใดนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ